พี่น้องกะอันนี้ก็สิแม่นฮีตคองของเผ่าไตลือพี่น้องเนาะ กะเพิ่นก็สิได้เฮ็ดพีเฮ็ดนั่นทางตะนาเฮือนก่อนสิเอาไผเข้าเฮือน เนาะก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ กะ นี่ก็สิประกอบมีข้าวมี อ่า ข้าวที่เขาป้อนไว้พี่น้องแล้วก็มีหมอนซอง มีผ้าเสื่อน้อยพี่น้องมีผ้าปูของไตลือพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็คือฮีตของประเพณีเนาะที่เคยปฏิบัติแต่ดึกดำบรรพ์มาพี่น้องเอ้ยนี่ ก็สิแปลกๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
ส่วนประกอบในการ อ่า รับไผเข้าเรือนพี่น้องก็สิมี อ่า ขันห่มเนาะ สอง อันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีคันไดพี่น้องแล้วก็มี อ่า หมอน แล้วก็มีผ้าเสื่อ เนาะมีหมอนสอง แล้วก็มีผ้าเสื่อสองเป็นคู่เป็นคู่เด้อพี่น้องเนาะ ก็อันนี้แม่นฮีตของประเพณีรับไผเข้าเรือนของเผ่าเผ่าไตลื้อนะสุดแปลกพี่น้องเอ้ย ก็บ่เคยเห็นเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะก็สิเล่าผีเอิ้นเป็นผีเรือนผีบ้านผีป่าผี อันเนาะเขาเพื่อให้รับรู้ว่าเอาไผเข้าเรือนเนาะอันนี้ก็ อ่า น๊อด-บ่าวอุดมไชยก็แปลกๆครั้งแรกครั้งทำอิฐพี่น้องเอ้ยถือว่าได้พ้อครั้งนี้พี่น้องเนาะ ไปติดตามต่อไปพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่ว่า อ่า เพิ่นเฮ็ดบุญผีบุญนั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่าก็สิ เอิ้นเฒ่าแก่แนวโฮมฝ่ายหญิงเข้ามาฝ่ายชายเข้ามา อ่า นั่งเป็นวงพี่น้อง เพื่อตักเตือนเนาะกล่าวเตือนเนาะระหว่างสองฝ่ายสองเบื้องระหว่างเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
อืมแน่นอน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 
เนาะ อ่า อยู่ในครอบครัว ของอ่าบ้านเมืองเนาะ พี่น้องอันนี้ก็สิแม่นพาขวัญ ที่พี่น้องๆเนาะทางเฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นได้อ่า ได้เล่าได้ลมกันได้สั่งสอนตักเตือนพี่น้องนี่อาติดตามอาติดตามในการตักเตือนของพ่อผู้ปกครอง พ่อแม่ของผู้ปกครองไปพี่น้อง
ก็ จะได้ฮับเอาเป็นลูกว่าซะเออ ความจริงมันก็เป็นไปมันจะเบาอยู่มันเอามาเป็นลูกเลยเออเป็นลูกแท้ๆว่าซะ ความพอใจ
เออถ่ายในทางหลังเลยนี่โอ้
เออหมดทุกสิ่งทุกอย่างรายละเอียดเอาตกลงเอกภาพกันมามีงานของลูกเขานี่นะงานนี่นะ มีความพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ รายละเอียดหมด เออแล้วก็ดีใจทั้งสองมือสองฝ่าย ท่านจะมีความยินดีทางใดก็ดีอกดีใจนอนหลับฝันดี มามอบให้ ทั้งพ่อแม่ทางนี้ก็ จะได้รับจับโจงมา เป็นทางการแล้วลูกคุณตาทางนั้นมา มอบให้ข้าพเจ้านี่เป็นลูกของคอย เนาะเป็นซ้ำนี่แหละขอย่อๆซื้อ
พี่น้องในการตักเตือนนี่ก็สิประกอบมีอ่าทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายาย แล้วก็มีทางอ่าลุงป้าอาวอาพี่น้องที่ว่ามาเข้าร่วมรับฟังในการสั่งสอนบอกเล่าให้ลูกให้เต้าเข้าสังคมพี่น้องเนาะอยู่ทางใดก็ฮักให้แพงพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าได้กินเหล้าสามัคคีกินเบียร์สา
พี่น้องอันนี้ก็ฮีตของประเพณีของเผ่าไตพี่น้องเอ้ยก็สิมีผ้าเขาผ้าเขานี่ก็สิปูด้วยผ้าไตพี่น้องไตลือพี่น้องเอ้ยบ่แม่นไตดำเด้อ แล้วก็จะมีไก่สองตัวพี่น้องแล้วก็สิมีอ่าดอกไม้มีไม้ควันพี่น้องไม้มัดแขนพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละพี่น้องกะมื้อนี้ก็สิมาฝากมาต้อนให้พี่น้องได้ฮู้ว่าฮีตของประเพณีของไตลือมันจะเป็นอะไรแตกต่างกับอ่าเผ่ากะมุและเผ่าลาวบ่อาจังได๋ก็ติดตามไปพร้อมๆกันต่อไปพี่น้องเด้อ
เฮ็ดเขาก็เฮ็ดเฮ็ดกันเฮ็ดจะนี่
บ่เฮ็ดดอกไม้เลยเอาในใส่เลย
เออบ่เฮ็ดเลยบัดเฮ็ดเขาบ่เฮ็ดเป็นยาดู
โอ้
เขาบ่เฮ็ดดูเขาบ่เฮ็ดดูเขาบ่เฮ็ดดู
ทางตาบ่
เเขาเฮ็ดก็สร้างเขาเขามันเขาเฮ็ด
มีเทียนสองเล่มนั่งลงไอ้แม่นี่นั่งนั่งอะนั่งไงนั่งจะนั่นโอเออ
เออว่ามันให้บัดนี้ยืนอยู่หันทางพอเพิ่นใช่บ่คน
<laughs>
แก้ว
เอ้าแม่นอันหนึ่งจะเป็นสายจูดอันหนึ่งผัวจูดเนาะโอ้พี่น้องมันแตกต่างกันทางซ้ายแม่นผัวจูดทางขวาสิแม่นเมียจูดพี่น้องเอ้ยอันเทียน
แม่นแล้วแม่นแล้วเอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นฮีตของประเพณีของท้อเผ่าไตพี่น้องเอ้ยไตลือ
เป็นทางพิษมาลงเหนือมาเนี่ยเป็นทางเดียว
มาหลังจากนั้นก็จะได้เป่ามนต์พี่น้องเอ้ยเป่ามนต์เนาะใส่เหล้าเออจักเป่ามนต์ยังบ่เด้อพี่น้อง เป่ามนต์คาถาจิบติดพี่น้อง <laughs> โอ้ ย้ายพาเข้าพาขวัญเข้ามาบัดนี้
ขอปัดน้ำก่อน
การให้ซื้อ เขาประกาศบอกคนมาสู่ขวัญให้ซื้อ บ่แม่นว่าเขาเปิดตู้ เขาบอกว่าประกาศ บอกเขาประกาศคนมาสู่ขวัญได้
เขาอยากเปิดถือก็เปิดไปนั่นแหละ
บอกว่าบอกเขาประกาศคนมาสู่ขวัญได้นี่
เขาเปิดไปยัง
มันก็เป็นช่าง เป็นช่างแหละ สู่ขวัญได้
บ่เปิด บ่เปิดแม่ เดี๋ยว
พ่อไฟ พ่อไฟ มันเห่าเดี๋ยว เช็คเช็ค อ๋อ พ่อไฟ พ่ออย่าแหก
เอาไม้เด้อ ไม้ใส่เด้อ
ว่า ว่ายาเจ้าได้
เอาล่ะ พี่น้อง อันนี้ก็สิแม่น อ่า การตามขวัญน่ะ แม่นหยังฮู้ อ่า เป่ามนต์ใส่ มันอยู่เย็นเป็นสุข ให้เป็นผัวทิพย์เมียแก้ว อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข หาเงินหาคำให้ได้หลาย ก็จักบ่ฮู้เด้อพี่น้อง พี่น้อง หลังจากที่ว่า อ่า ตามขวัญเนาะ อ่า ใส่มนต์เรียบร้อยแล้ว กะสิเป็นการยกพาเข้า ยกขวัญเข้า ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สร้างครอบ
มัด มัด
<laughs>
เสียอย่าไปจับเออนอลองที่โอ้ลองนอ มือนี้กำลังสู้. โอ้สายผูกแขนจะเป็นฝ่ายเดียวพี่น้อง ผูกทั้งใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เห็นบ่
พี่น้องหลังจากที่ว่าสู่ขวัญทำอุสู่ขวัญกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็สิโฮบอ่าเอาอันนั้นไก่ต้มสองตัวพี่น้อง เมื่อไว้อยู่เทิงเรือนบ่อนที่นอนพี่น้อง นี่ เอาล่ะพี่น้องอันนี้ก็สิแม่นฮีตสิบสองของสิบสี่ของสาวพี่น้องไตลื้อพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็สิเอามีบ่อนกำหนดไว้ที่บ่อนสองผัวเมียเพิ่นอยู่เพิ่นก็จะเอามาปะมาเมียนหลังจากนั้นก็สิรำวงสามัคคีพี่น้องอ่าพร้อมๆกันพี่น้องไปติดตามพร้อมกันพี่น้อง
พี่น้องหลังจากที่ว่าสิกลับไปบ้านไปซ่องพี่น้อง กะทางลุงทางตา อ่าทางน้าบ่าว ทาง นั่นเพิ่นก็สิได้เอาขาหมูหรือหัวหมูมาแบ่งพี่น้องเอ้ย แน่พี่น้องใครจะตกเป็นพูดเป็นพูดนี่ไปอย่างย้ายลุงไอ้ตาพี่น้องเพื่อนำเป็นฮีตเป็นของประเพณีพี่น้องไปสู่บ้านสู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องในนี้ก็ถือว่าจบคลิปได้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ กะสิขอลากลับบ้านกลับช่องก่อนเด้อพี่น้องเนาะ อ่าถ้าหากถืออกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น๊อด-บ่าวอุดมไชยเด้อพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายเลอะสบายดีพี่น้องเอ้ย